เอาละค่ะ ช่วงเวลานี้ขอแสดงความยินดีนะคะ กับผู้ที่ได้รับรางวัลกินรีทอง มหาชนครั้งที่ 7 ค่ะ คือพันเอกชลัชศรีวิเชียรจากกอรมนนะคะ ท่านผู้นี้ทำงานประสานงานในพื้นที่ภาคใต้ ระหว่างรัฐบาลกับทางท้องถิ่นมาเป็นเวลาช้านานแล้วนะคะ ท่านได้รับรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ 7 ในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินค่ะ
หนึ่งในปัญหาของประเทศไทยที่สั่งสมมานานหลายสิบปี นั่นก็คือปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลายภาคส่วนร่วมกันหาทางออกมาโดยตลอด โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทหารที่พยายามดูแลพี่น้องชาวใต้ รวมถึงการเจรจาพูดคุยเสมอมา ดังนั้นรางวัลกินรีทองมหาชนครั้งที่ 7 สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินในปีนี้ จึงเป็นของพันเอกชลัชศรีวิเชียร รองเสนาธิการศูนย์สันติวิธี ผู้ช่วยเลขานุการคณะประสานงานระดับพื้นที่สล3กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า หลังจากที่ผ่านมาพยายามเดินหน้าหาทางออกอย่างสันติวิธีมาโดยตลอด
สำหรับความรู้สึกวันนี้นะครับก็ดีใจนะครับที่ ในส่วนของคณะกรรมการ นะครับได้เล็งเห็นความสำคัญสำหรับผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ ได้มีส่วนวันนี้ถือว่าเป็นวาระสำคัญนะครับของประเทศ ซึ่งถามว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะ มีเวลานะครับใช้เวลาในการ ปัญหาเนี่ยมันมีมานานนะครับเป็น10 ปีที่ผ่านมานี่ก็คือ 18 ปีแล้วนะครับในส่วนของคณะประสานงานระดับพื้นที่วันนี้เราถามว่าในการแก้ปัญหานั้นก็คงจะไม่เฉพาะในเรื่องของการใช้กำลังอย่างเดียว วันนี้ในเรื่องของการพูดคุยนะครับสันติสุขเนี่ยเป็นส่วนสำคัญ โดยเฉพาะคณะประสานงานระดับพื้นที่สล3ซึ่งมีคนประมาณ 200 กว่าคนนะครับ8 กลุ่มงานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้นำศาสนาวัฒนธรรม
อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะเริ่มจาก
การศึกษา
เริ่มงานแล้วนะครับนะฮะแล้วก็เริ่มการประกาศรางวัล ASEAN Bestseller Award นะครับ
นะครับ เศรษฐกิจฐานราก นะครับกลุ่มเยาวชนเด็กและสตรี
ASEAN Top 20 Exclusive Award รวมถึง Global Biz Award ด้วยนะครับ
นะครับกลุ่ม สื่อมวลชนกลุ่มยุติธรรมกลุ่ม ท้องที่ท้องถิ่น ซึ่งทุกส่วน นะครับก็เข้าไปฟังรับฟังในเรื่องของ
นะฮะ
ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับกระบวนการพูดคุย เราทำยังไงที่จะให้ในส่วนของผู้ที่เห็นต่างจากรัฐเนี่ยนะครับมีความเข้าใจนะครับแล้วก็
แล้วก็ รบกวนท่านที่อยู่นั่งประจำที่ของท่านได้เลยนะฮะนั่งประจำที่ได้เลยนะครับ
ใช้การแสวงหาทางออกร่วมกัน นะครับอย่างสันติ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องกำลังพลทุกคนที่เสียสละ จนบางครั้งถึงขั้นบาดเจ็บและเสียชีวิต พันเอกชลัชจึงขอมอบรางวัลกินรีทองมหาชนอันทรงคุณค่านี้ให้กับทุกคน เพื่อยืนหยัดแก้ไขปัญหาอย่างอดทน บนพื้นฐานของหลักสิทธิมนุษยชน กฎหมายและความถูกต้อง และรางวัลนี้ก็คือรางวัลของทุกคนที่จะผลักดันและเติมกำลังใจในการทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไป